สวัสดีครับนักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปเรื่องหน้าเบี้ยให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ก็มีหลายท่านเนี่ยนะก็ขอเข้ามาทางหลังไมค์เยอะนะครับ ว่าอยากจะเรียนรู้เนี่ยในส่วนของเรื่องพวกนี้นะครับ ผมก็ ขอมาก็จัดไปนะฮะ หน้าเบี้ยนะครับ ก็แน่นอนทั้งสองฝั่ง ตั้งหมากตอนเริ่มต้นในลักษณะนี้ใช่ไหมครับ หน้าเบี้ยที่ดีอย่างที่เรารู้กันไว้คือเป็นหน้าเบี้ยที่อยู่ตรงกลางนะครับสองตัวนี้สองตัวนี้ อันนี้คือเบี้ยคู่แบงค์พันเลยนะครับ เบี้ยคู่แบงค์พันนะครับ นี่ก็ แบงค์ร้อยนะครับ แบงค์50นะครับ นี่อาจจะเหรียญบาทเหรียญ10 บาทนะครับ อันนี้ผมเรียนมาในลักษณะนี้ เนี่ยคู่แบงค์พันเลยนะครับ คือคุณอย่าพยายามเสียเบี้ยคู่ในตำแหน่ง position เนี่ยประมาณ4ตัวนี้แต่สำคัญที่สุดคือ2ตัวนี้นะครับ พยายามอย่าเสียเด็ดขาดนะครับ อันนี้คือจุดที่สำคัญมาก กลยุทธ์การเล่นหมากรุกไทยที่ดีนะครับ หลายท่านบอกไว้เซียนหลายคนบอกไว้นะ ผมก็ไม่อยากจะขัดนะครับ ผมก็ เห็นด้วยกับแนวคิดของเขานะคือเบี้ยกลางกระดานเป็นเบี้ยที่แข็งแกร่งที่สุด คุณลองไปเล่นดูนะครับ หมาก ตาไหนที่คุณมีเบี้ยกลางกระดานมากๆเผลอๆโคนเผลอๆม้าเผลอๆเม็ดเจาะคุณไม่ได้ ทั้งที่มันเป็นเบี้ย ส่วนม้าส่วนโคนเนี่ยเป็นหมากที่มีอานุภาพเยอะใช่ไหมครับ แต่ไม่สามารถเจาะได้นะครับ เพราะอะไรนะครับ คุณก็ลองกลับไปนึกคิดดูนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะเบี้ยมันเป็น หมากที่มีค่าต้อยต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นเองนะครับ ผมก็เลยแอดซูมขึ้นมาว่า ถ้ามันเป็นเบี้ยคู่กลางกระดานอย่างเงี้ยเนาะ แล้วมีเบี้ยเนี่ย บางทีโคนบางทีม้าอะไรเงี้ยนะครับ เจาะคุณไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาเจาะเข้ามาเขาต้องเอาหมากตัวใหญ่มาแลกใช่ไหมครับ อันเนี้ย คือไม่ค่อยมีใครทำกัน สำหรับในโครงสร้างหน้าเบี้ยที่ดีนะครับ ต้องเป็นเบี้ยคู่ แน่นอนครับ เป็นเบี้ยคู่ ถ้าเป็นในเบี้ยลักษณะผูกกันแบบนี้นะครับ จะเกิดแท่นหมาก อย่างเช่น คู่ต่อสู้เนี่ยเอาหมากมาวางเพื่อกดโจมตี หรือส่วนมากที่ท่านเจอบ่อยๆ ก็จะเป็นโคน เนี่ยเข้ามาอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นจุดอ่อน อันนี้คือไม่ค่อยดี แต่ถ้าเป็นเบี้ยคู่เห็นไหมครับ อานุภาพมันป้องกัน ชัดเจนเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมครับ เบี้ยที่ไม่ดีอีกชนิดหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมดูก็คือเบี้ยซ้อน เบี้ยซ้อนเนี่ยครับ ไม่ดีนะครับ มันก็เหมือนกับเวลาเรานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับ ล้มก็ล้มทั้งคู่นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะตัวหน้านะครับ ผูกยาก ถ้าตัวหน้าเสีย ตัวหลังอานุภาพน้อยนะครับ บันโหว่ตรงนี้นะครับ ก็บุกเข้ามาอีก ตัวนี้ก็มีโอกาสเสียอีก เหมือนกันนะครับ ขับรถนะครับ คล้ายๆกันนะฮะ ซ้อนก็ล้มล้มทั้งคู่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็คือเบี้ยที่มันแตกกันในลักษณะนี้ครับ ก็เหมือนคนทะเลาะกันนะครับ คือไม่ยอมอยู่ด้วยกันฮะ อยากจะอยู่แบบโอ้โห ขอห่างกันดีกว่านะครับ ห่างกันสักพักนะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่นะนี่ก็เกินไปนะ อันนี้คือรักกันนะครับ ถ้าไม่รักกันเนี่ยคือ ไม่ดีและแย่แน่นอน ไม่สามัคคีนะครับ มีช่องโหว่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยเดินเข้ามา เพื่อกดโจมตีแน่ ในเมื่อท่านผู้ชมรู้มาถึงขนาดนี้นะครับ ก็ต้อง เสริมให้ท่านผู้ชมอีก ในส่วนแบบนี้ เรา พูดกันว่าเบี้ยคู่มันดีใช่ไหมเบี้ยคู่มันดี เพราะฉะนั้นเราจะมา สมมุติเหตุการณ์ ถ้าสีขาวเป็นเบี้ยลักษณะนี้ สีแดง ลักษณะนี้ คำถามคือได้ใครได้เปรียบ สีแดงได้เปรียบนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน โหว่เยอะกว่านะครับ คือมันเป็นโหว่กลางกระดานอย่างที่ผมบอก คือเบี้ยโซน position เนี้ยมันเป็นเบี้ยที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าทำให้มันโหว่ ถ้าเป็นลักษณะนี้ สีขาวดีกว่า เห็นไหมครับ สีขาวมีเบี้ยที่เข้าใกล้กลางกระดานมากกว่า อะไรทำนองนี้ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เวลาการเล่นเบี้ยเนาะต้นกระดานเลยคุณพยายามเปิดเป็นเบี้ยคู่นะครับ เทคนิคการกินไม่ยาก เทคนิคการกินถ้าเป็นในลักษณะนี้เนาะ เทคนิคการกินอยากจะฝากไว้นิดนึง ถ้าไม่ได้กินฟรีนะครับ ไม่ได้กิน2อย่าพยายามกินออกด้านนอก ให้พยายามกินเข้าด้านในแบบนี้ พยายามกินเข้าด้านในนะครับ คุณเป็นสีขาวนะครับ ในทำนองเนี้ยคุณก็อย่าพยายามกินออกด้านนอกแบบนี้ไม่ดีนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณกินแบบนี้คือ อันนี้เขาเรียกว่าได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ ก็คืออันเนี้ย ได้ฝั่งแดงเนี่ยได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยใน คือเอาเบี้ยดักด้านนอกนะครับ มาแลกเบี้ยจากด้านใน position ตรงนี้เขาก็จะดีกว่าเห็นไหมครับ เพราะนั้นสีขาวนะครับก็ต้องกินแบบเดียวกันนะฮะ ก็คืออันนี้ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียอะไรนะฮะ แต่ถ้ากินออกนอกนะครับ อันนี้เสียทรงเบี้ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่กรณีที่แบบว่าคุณได้เปรียบจริงๆ เช่นกินม้าเขากินโคนเขาแบบ นะกินฟรีเขาอันนี้อย่าพยายามไปทำนะครับ แล้วพยายามแบบเดินเบี้ยขึ้นไปแบบบุกเดี่ยวอะไรทำนองนี้แล้วก็แบบผูกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็พยายามอย่าทำนะครับ เพราะว่า อันนี้คือมันจะเป็น ช่องของการเสียเปรียบ ถ้าเกิดว่าคุณแลกเรือหมดแล้วคู่ต่อสู้เขาเอาม้าขึ้นมาจับเบี้ยตรงนี้คุณตายนะครับ เบี้ยตัวนี้คุณตาย อีกมันก็มีอีกหลายอย่างนะครับที่นักหมากรุกไทยควรจะรู้อย่างเช่น อันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันเรียกว่าอะไรแต่อย่างเงี้ยคือแบบ บางทีเบี้ยมันหมดนะครับเบี้ยมันหมดแล้วเหลือทำนองเนี้ยอันนี้คือบางทีสีขาวก็อาจจะได้เปรียบนะเพราะว่าสีขาวเนี่ยมีเบี้ยเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็พยายามค่อยๆบุกหรือเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น position อย่างเงี้ยสีขาวจะดีกว่าเพราะว่า มี หมากที่คอย support ตาเดินพวกนี้อยู่แต่ตรงเนี้ยมีช่องโหว่มีอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยดี อะไรทำนองเนี้ยนะครับ อีกอันนึงที่อยากจะฝากไว้อันนี้เขาเรียกว่าเบี้ยคู่เทพพยดาเบี้ยคู่เทพพยดาเป็นยังไงคือเบี้ยคู่เทพเป็นเบี้ย คู่ที่แบบ ไม่มีอะไรมา สู้กับมันแล้วอย่างเช่นถ้าเป็นเบี้ยปกติเนาะเราก็ยังมีแบบ มีอะไรมาแลกมันไหมไม่แลกก็เดินขึ้นไปอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือไม่มีอะไรมาขัดขวางมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าในเกมจริงอ่ะคุณมีเบี้ยแบบนี้อันนี้เป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะครับคุณอย่าพยายามไปเดินแบบ เห็นหมากเขาเป็นแบบนี้เนี่ยก็พยายามไปเดินจิ้มอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คุณจบเลยนะครับ เพราะจากตาเดินที่คุณกำลังเป็นฝ่ายกระทำนะครับคุณกำลังเป็นฝ่ายได้เปรียบอะไรเงี้ย คืออาจจะเป็นแบบเสียเปรียบหรือเสมอไปได้ก็มีนะครับ เพราะจิ้มไปแบบนี้นะครับเขาก็แค่เอาโขนแหลกเบี้ยตัวนี้คุณอยู่ยังไง แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราผูกแล้วเราค่อยๆยืนบางทีอ่ะมันก็ไปต่อได้นะครับ จะพูดง่ายๆคือสรุปว่า ให้ตั้งเบี้ยคู่ไว้อย่างนั้นแหละนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เปรียบจริงๆหรือว่าไม่ได้เดินเป็นแบบจังหวะอะไรอย่างเงี้ยคุณเดินป๊าบอะไรคู่ต่อสู้ถอยใช่ไหม คุณเดินเบี้ยคู่อีกเนี่ยเป็นเบี้ยคู่อะไรอย่างเงี้ยอย่าทำนะครับอะไรประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นเบี้ยสูง เบี้ยสูงมีหลายชนิดนะครับแต่ละชนิดก็จะมีพิษภัยไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า แต่ละที่มันกดดันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้อะไรมากนะครับในทำนองนี้นะฮะ ถ้าเป็นเบี้ยสูง ข้างกระดาน อันนี้นักหมากรุกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนับไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่เพราะว่า อานุภาพการกดดันมันน้อยนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับอันนี้คือเบี้ยเหรียญ10ใช่ไหมครับ แบงค์50แบงค์100แบงค์พันอะไรเงี้ย แบงค์500แบงค์พันอะไรคุณก็ว่าไปนะแต่ว่ากลางกระดานเนี่ยมีค่าเยอะที่สุดอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เบี้ยสรุปว่าเบี้ยริมเนี่ยเขาไม่ค่อยอ่านกันนะครับ เบี้ยสูงหน้าม้านะครับหน้าม้าอันนี้ก็ ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าม้าอะไรเงี้ยนะครับคือมันเป็นเบี้ยสูงที่ เวลาเราตั้งใช่ไหมครับมันอยู่ตำแหน่งหน้าม้านะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าเบี้ยสูงหน้าม้า ก็เป็นเบี้ยสูงที่อันตรายมาในอีกลักษณะหนึ่งนะครับ แต่แรงที่สุดนะครับ แรงที่สุดผมคิดว่าหน้าโคนนะครับ หน้าโคนนี่โคตร จะแรงเลยนะครับ เพราะว่ามันกดดันส่วนมากคู่ต่อสู้เนี่ยขึ้นม้าใช่ไหมถ้าเป็นม้าเทียมเป็นม้าอะไรเงี้ยมันขึ้นบุกไม่ยากเอ้ยมันขึ้นบุกไม่ได้นะครับ มันขึ้นบุกได้ยาก แล้วโคนอะไรอีกโคนเขาติดอะไรเงี้ยนะครับ เบี้ยสูงหน้าโคนเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างแรงที่สุด แต่ว่าเบี้ยสูงกลางกระดานที่เป็นพวกหน้าขุนหน้าเม็ดอะไรเงี้ยกลับไม่แรงเพราะว่ามันมีรูปแก้นะครับ ถ้าทิ่มไม่ดีก็มีรูปแก้อะไรทำนองเนี้ยนะครับ โอเคครับสำหรับในวิดีโอเนี่ยผมก็ได้แนะนำ ไปค่อนข้างมากนะครับ ก็หวังว่า ท่านผู้ชมเนี่ยจะลองเอาไปคิดทบทวนนะครับ แล้วก็ลองฝึกดูนะครับ ผมว่ามันไม่ยากนะครับ ก็สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอ จบเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ